ใครที่ดู Turning Red แล้ววันนี้เนยเอาข้อมูลสนุกๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยไหมคะว่าทำไมเหมยหลินเนี่ยถึงจะต้องรอให้ถึงวันพระจันทร์สีเลือด เพื่อที่จะเอาร่างแพนด้าออกจากร่างกายของเธอนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเนยมี 5 ความเชื่อเกี่ยวกับพระจันทร์สีเลือดมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เราไปฟังพร้อมกันเลย
1. ชาวอินคาเชื่อว่าพระจันทร์สีเลือดเป็นผลพวงมาจากปีศาจเสือจากัวผู้ชั่วร้าย ได้ทำการจู่โจมและกลืนกินพระจันทร์เข้าไป ส่งผลทำให้พวกเขาเชื่อว่าปีศาจจากัวจะลามมาสู่โลก ชาวอินคาจึงร่วมใจกันตะโกนคำรามและโบกหอกไปมา หวังเพื่อขู่ให้ปีศาจตนนี้เกรงกลัวจนหนีไป 2. ตามตำนานความเชื่อของฮินดู จันทรุปราคาคือผลจากพระราหู ดื่มน้ำยาเพื่อชีวิตอันเป็นอมตะ จากการที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ตัดหัวพระราหู แต่ด้วยผลจากความเป็นอมตะ ส่วนหัวยังมีชีวิตอยู่ จนนำไปสู่การล้างแค้นไล่กินร่างเทพเทวดาต่างๆ จนกลายเป็นราหูอมจันทร์ 3. ชาวไวกิ้งเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ของฝูงหมาป่า ที่ทำการไล่ล่าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ จนทำให้ดวงดาวทั้งสองโคจรมาพาดผ่านกันบนท้องฟ้า และจันทรุปราคาจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อหมาป่าสามารถกลืนกินหนึ่งในดาวที่ส่องแสงได้ 4. ตามตำนานของเวียดนามกล่าวว่า จันทรุปราคาเกิดจากการที่กบหรือเขียดตัวใดตัวหนึ่งกลืนดวงอาทิตย์ ซึ่งสอดคล้องกับคำว่า ชิ ในภาษาเตียงเวียด ที่แปลได้ตรงตัวเลยว่ากิน 5. สำหรับในประเทศไทยแล้ว จากความเชื่อที่มีโดยพื้นฐานส่วนใหญ่ จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงลางร้ายที่เกิดขึ้นภายในบ้านเมือง หากเกิดพระจันทร์สีเลือดแดงก่ำในยามค่ำคืน อาจจะมีบุคคลเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ
เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงคะ คิดว่าพระจันทร์สีเลือดเนี้ยมันเป็นรางดี หรือว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีคะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกเนยหน่อยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตาม คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะ วันนี้เนยไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ